สวัสดีครับ
สวัสดีครับแซนต้าพงศพักอุดมโพธิ์ครับ
เอิร์ธกาสมนนันนามิโรธครับผม
ครับ
ใน Seven Project เรา
ชื่อเรื่องว่า Would You Be My Love นะครับ
Would You Be My Love ครับ
อ่าแล้ววันนี้เวิร์กช็อปวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
วันสุดท้ายก่อนถ่ายจริงเนาะ
อืม
ของเราตื่นเต้นเวอร์
ตื่นเต้นฮะก็อืมก็ถือว่าไปได้ดีนะ
เครียดเครียดอันนี้เครียดมัน feel แบบว่า เราก็ทำได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะมีพี่ที่อยู่บอกเนี่ยไปทำแบบอะไรนะ อยากได้แบบแบบพระเอกเกาหลีอะอย่างเงี้ยโอ้โหโจทย์ยากอยู่นะ
เออ เออ ก็ต้องแบบเออก็นิดนึงคิดนิดนึง
ไปทำกันว่า นะแบบ ทำไงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอดูครับ
งั้น spoil เนื้อเรื่องหน่อยสิประมาณไหนคะ
ครับผมเรื่องราวก็จะเป็นเด็กผู้ชายมปลายมหกซึ่งย้ายเข้ามาโรงเรียนเดียวกัน
ปล่อยเนื้อเรื่อง
ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำครับทุกคนคือพอโรงเรียนประจำอ่ะมันก็จะมี
ครับ
story หรืออะไรที่มันมากกว่ายิ่งมันคือเหมือนแบบว่าเขาจะเล่าในแบบสังคมมันน่าจะชายล้วนเนาะใช่ไหมใช่
ใช่ อืมใช่ใช่ชายล้วนครับ
แล้วก็จะมีโรงเรียนสหที่อยู่ติดกันเลยประมาณเนี้ยแต่เราอ่ะ
ครับประมาณนี้
ย้ายเข้ามาใหม่ทั้งคู่อะไรเงี้ยคือต่างคนก็ต่างมามีอุบิเหตุที่ต้องย้ายมา
อืม ก็เหมือนแบบเด็กใหม่อย่างนี้ป่ะ
เด็กใหม่ทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะต้องเจอแบบหัวโจกอะเจ้าเก่าเขาที่เขาอยู่แบบมานมนานอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ คนคุมโรงเรียนว่างี้
คนคุมโรงเรียนอะไรประมาณนั้น มันทำให้เราสองคนแบบว่าโอเค
อืม
ก็ต้องมีอะไรที่มันแบบได้มาปะกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมต้องรอติดตามว่ามันจะลงเอยเป็นยังไงเนาะอาจจะแบบเลือดสาดกันเราเล่น
ใช่ฮะ ต่อยกันเลย เออ
ต้องรอดูฮะ
ครับ
ครับผม
อืมแล้วพรุ่งนี้เปิดเปิดกล้องแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นฮะเป็นเรื่องแรกของตาด้วย
ใช่สู้ๆนะ
<laughs>
เนี่ยเป็นแบบมีความแบบ
กำลังใจดีแหละ
ไอ้ยอย่า
ไอ้ไอ้อะ
ไอ้เรา
อ่าคิดว่าคิดยังไงคิดยังไง
ตื่นเต้นครับแบบว่าคือมีซีนค่อนข้างเยอะเพราะว่าถ่ายสองวันห้าสิบซีนอะไรเงี้ยแต่ว่ายังเป็นก็ลุ้นอ่ะเพราะว่าเรายังแบบอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับตื่นเต้นจริง
ได้คู่กันจริงๆแล้วรู้สึกยังไง
ๆได้เข้ามาจริงๆแล้วยิ้ม
<laughs> ก็รู้สึกดีฮะรู้สึกดีเพราะว่าแบบโชคดีที่สนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาแบบเก่งแล้วก็ปรับทำความรู้จักกันใหม่อย่างงี้
เนาะ ใช่
ใช่ครับมันก็เลยแบบง่ายขึ้น
ไม่ได้ยากเนาะแต่ว่าเราก็จะยากตรงที่ว่าเราต้องปรับเข้าเป็น character ของแบบในเรื่องอะไรเงี้ยก็นิดนึงแต่ความสนิทสนมนั่นนี่เราก็
ใช่ครับ
chill อยู่ละ
นะก็คุยกันได้ทุกเรื่องคุยกันได้ทุกเรื่องครับ
ใช่ฮะทำงานง่าย
อ๋อได้ทำงานกับคนที่รักก็เลยแบบก็เลยโอเคก็เลยง่าย
ง่ายครับง่าย
มาแล้วมาแล้ว <laughs> เริ่มมาแล้ว
ไม่รักกันแล้วก็รักกันไงเราก็รักกันเรา
โอเคใช่อ่าครับ
ครับผมรักกัน
มาแล้วอะไรหมายถึงว่าความรักมาแล้ว
ใช่
ไม่หมายถึงเริ่มชงมาแล้ว
เออ
บ้าบอใครชง
เฮ้ยม
ไม่มี
อ่
ี
คิดมากหรือ
า
โอเคครับโอเค
เปล่า
โอเค
ถึงต่อให้เราชงแต่เราไม่ได้บอกให้เหยียบเข้าไปหากันเลยนะ
เออ
อ๋อครับผม
อ๋อครับ
ไม่เฟรมมันแคบไง
ใช่เฟรมมันกลัวแบบ
เออที่มันแคบบ้างแหละเนาะยืนจะยืนไหนกัน
เฟรมมันแคบ
แบบความรักมันดึงดึงดูดกัน
ดึงดูดโลกมันดึงดูดให้เราใกล้กันแหละ
หูแดงอ่ะเอาละยังเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเริ่ม
ยัง ยัง
เขินทำไมก่อน
เราเคย
ตลกอ่ะ
ไม่ได้เขินนะใครเขิน
เดี๋ยวทุกคนลองสังเกตนะเวลาแบบเมื่อกี้ไปเจอแฟนคลับมาข้างล่างแบบหูมันจะระเบิดอ่ะตรงนี้แดงแดงแดง เหมือนพระอาทิตย์
ไม่ไม่แบบเขินเวลาคนแบบลุม
มันแสบแบบพูดถึงอะไรกันแล้วก็จะเขินน่ะ
ลุมแซวลุมแซว
ตรงไหน
ใช่นึกออก
อืม
ตรงนี้ไม่มีใครลุมเลย
ไม่มีไม่มีใครรุม
นี่ไงเนี่ย
เนี่ย
นี่เลย
หลังกล้องเนี่ย
อีกนิดหลังชนฝาแล้ว
หลังกล้องนี่เลย
เออ
เออ
อีกนิดน่าจะมุดเข้าผนังแล้วเนี่ย
เอออ่ะถามเรื่องงานมาเยอะละเอาเรื่องความสัมพันธ์ดีกว่า
ครับ
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคืบหน้าเป็นถึงไหนแล้ว
อัปเดตความสัมพันธ์หน่อย
เกลียดเดี๋ยวก่อนคือคือดูสายตาพี่เขาแบบช่วย
จีบติดหรือยัง
ไป
หน่อย
บนกำแพงแล้ว
เออนะบ๊ายบาย
เอาจริงๆถ้าเราถ้ามันไม่คิดอะไรอ่ะมันจะไม่เขินคำถามนะ
ยังไงคะ
อืมมันเป็นคำถามในเว
ลองถามลองถามพี่สิความสัมพันธ์เป็นไงก็พี่ก็เฉยๆนะ
เออเออ
เออ
ไม่คิดอะไรอ่ะ
ใช่
โอเคฮึบฮึบฮึบเก็บอาการฮึบ
ครับ ครับ
อ่ะเก็บอาการแปลว่า
เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเพราะว่าอยู่หน้ากล้องไงเราเขินกล้อง
ใช่อ่าเขินกล้องมือใหม่
ครับ
แต่เราไม่ได้มองกล้องพี่เลยอะ
เออ
เรามองกันอยู่นะเรามองหน้ากันอยู่
ใช่
ไม่กล้องไม่ได้ record นะ
ไม่บิดแล้ว
อ่าโอเคโอเค
ไม่บิดแล้ว
น่ะเขินแล้วชอบทำลายข้าวของเราอะ
เฮ้ยพังแล้วอ๋อยังครับโอเคฮะถึงไหนนะ
ถึงไหนแล้วนะ
อัปเดตความสัมพันธ์หน่อย
ถามว่า อัปเดตความสัมพันธ์หน่อย
ก็ความสัมพันธ์ยัง <laughs> ว่าอะไรอะ
เอ้ยช่วงนี้เหรอดีฮะแต่เออยุ่ง part งานนิดนึงก็จะมีความ feel แบบก็ยังแบบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างบอ
อืมอืม ใช่แต่ก็ยังก็ยัง
ก็ยังวอลแวร์อยู่น้องก็ยังวอลแวร์อยู่ติดต่อกันอยู่อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าอย่างช่วงที่ไหนเออยุ่งเลยก็
ก็ใช่ก็ยังติดต่อกันอยู่ ก็จะไม่ค่อยค่อยคุยกันเท่าไหร่ใช่
ส่วนใหญ่มาเจอมาเจอไม่ค่อยคุยมากเหมือนแบบช่วงที่แล้วเพราะว่ายุ่งงานร้านจริงๆอะไรเงี้ยอย่างเมื่อวานแบบส่งรูปมาให้เอิร์ธแบบว่าแต่งให้หน่อยอะไรเงี้ยก็ยังแบบไม่ได้แต่งให้
ใช่ครับ อืมสุดท้ายก็แต่งเอง
สุดท้ายแต่งเองจริงๆ
สุดท้ายก็ใจแต่งเอง
อ้าวไม่เห็นกันเหรอ
แต่งรูปแต่งรูป
<laughs>
แต่งรูป
ใช่โอ้ยอย่าน้อยใจนะ
ก็พูดให้เคลียร์สิ
แต่มัน เมื่อวานขาขวิดจริงๆครับผม
โอเคโอเค
แล้วทำไมเราต้องให้เขาแต่งรูปให้อ่ะ
เออ
ทำไม่เป็น
เราไม่มีเพื่อนเราไม่มีเพื่อนคนอื่นอีกเหรออะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ก่อนนั้น
เนี่ยเห็นไหมเอิร์ธหาปลาให้กินไงเขาหลังต้องสอนจับปลา
เออ
ต้องแบบให้ไม่แต่งเองให้ได้
ไม่แต่เออแต่งดีเออแต่งดี
เพราะว่าเราอะตามใจน้องไง
อืม
เออจริงอันนี้ขี้เอาแต่ใจนะเราอ่ะไม่ดีเลยจริงๆ
แต่เราก็ตามใจไ
แต่เราก็ตามใจอ่ะ
อืมแล้วเราตามใจ
ง
เราไอ้ไม่ได้ตามใจเลยไม่ได้ตามใจเป็นคนไม่ได้ตามใจใครเลย
ทำไม
เราชอบให้เขาเอาใจไหม
เนี่ยเนี่ยตามใจ
เออ
เราชอบให้เขาเอาใจไหม
ครับ ชอบครับชอบเฮ้ยแต่เขาเขาตามใจนะเวลาไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเขาแบบว่าโอเคถ้าอยากไปไปอะไร
น่ะมันก็
ดีฮะดี
อืม
spoil กันเองอ่ะ
เออ
จะโทษใครก็ไม่ได้จริงๆนะ
ไม่น้องว่างประเด็นเขาก็เลยแบบเออไปไหนก็ไปอะไรอย่างงี้
เออต่างคนต่างว่างนั่นแหละ
ใช่ครับประมาณนั้น
ถามหน่อยถามหน่อยทรงผมใหม่หล่อไหมคะ
น่ารักดีครับมันทรงนี้น่ารักอะทรงนี้น่ารักมากกว่า
ชอบไหม
ก็น่ารักดีฮะเห็นบ่อยแล้วอะ
ชอบไหม
หมายถึงชอบทรงผม
ชอบไหม
ชอบครับผมชอบผม
ไหมเธอคิดไปถึงไหนก่อน
ครับผมชอบครับชอบทรงผมน่ารักดี
หรอเอาเราไม่รู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นหรอ
ว่าทรงนี้ทำให้เขาดูเด็กขึ้นดูน่ารักดีแต่ไม่เอาไม่อยากทักเยอะเดี๋ยวน้อง
ดูเด็กขึ้นเราใช่เด็กเราหรือเปล่า
คิดมาก เด็กครับเด็กเด็กเราเอง
อ่า
โอเค
เดี๋ยวเราชงเงินกันเอง
คือตอนนี้เราเราก็คือแบบหน้าเราก็คือ
เอ
ยังหาสาระไม่
จะเป็นแดง
อ
ได้เลย
เออสาระอะไรเลยไม่มีเลย
ทำไมเออต้องเขินนะรอบนี้เขินกว่าทุกรอบเลย
ไม่ไม่อะไรนะนอนน้อยไงช่วงที่ทำงานหนักจริงๆถามได้เลย
อ๋อเรียก ต้องให้ดูแลป่ะคะ
อืม
ต้องดูแลแล้วแหละ
โหบ่นจนไม่รู้จะบ่นยังไงละ
เออโอเคโทษมันมันมันนั่นจริงโทษ
อืมเขาเขาไม่ชอบ
อ่าโอเค
ถ้าดูแลงั้นต้องไปอยู่ดูแลนะ
ฟัง
<laughs>
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
เขินอะไร
เปล่าไม่ได้เขินเลยเลยแค่อยากรู้ไงว่าจะตอบ
เขินอะไร
ตอนนี้ไมค์ก็พัง
ยังไงอะไรอย่างงี้
ขอโทษนะคะตอนนี้หัวไม้พี่บิดไป
ไปแล้วนะจ๊ะ
จริงก็ไม่จะพังแล้วนะครับ
บิดมา อีกนิดนึงหักแล้วนะ
บิดแค่ตัวพออย่าอย่าเอาไม้บิดด้วย
โอเคโอเคโอ
เรา
อืม
เค
ก็จับเขาไว้สิเขาจะได้ไม่บิด
เออ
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 แค่นั้นแหละ
เหมือนได้ใต้โต๊ะนะจริงๆอันเนี้ย
แฟนคลับเขาบอกมา
บ้าใต้โต๊ะอะไรยื่น
ขยี้ขยี้เก่งมากบ้านไหนจ้างมา
เนี่ยไล่ไปเลยตามป้ายเลยบ้านเนี่ยห้าบ้านเนี่ย
ช่วยหนูด้วย
โอเค
ไม่ใช่ไปกด report
โหดมากฮะ
กด report แล้วทุกคน
ขอช่องพี่ไม่ได้
เดี๋ยวดู ไม่หรอกครับ
เอาแล้วตกลงยังไงเนี่ย
ครับ
ตกลงแล้วตอนนี้เราต้องเราเราต้องขยับความสัมพันธ์ได้หรือยัง
ยังครับยังเป็นพี่น้องกันนี่แหละเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานสบายใจฮะ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
แท็กมันยาวไปอ่ะแบบเอาแบบเออเออแบบ
อืม ขอแฮชแท็ก
แฟนกันนะอย่างเงี้ยเออมันจะได้สั้นๆ
สั้นๆได้ไหม
คิดบ้างนี่เราอ่ะ
คำของ
อย่าเอ็ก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  เนี่ยไปจำพี่เขาหน่อย
เล่นแท็กแล้วตัวหนังสือมันไม่
ช่วยหน่อย
มันเออมันมันไม่
พออะ
อ๋อมันไม่
พอ
อ๋อมันกินที่เยอะ
พอ มันพิมพ์ยาวไป
เราเป็นภาษาอังกฤษไงคราวหลัง
อืม
ก็ยาวอยู่ดี
เอางี้เดี๋ยวเราย่อให้
ครับผม
สตอปฟก
รอ
อื
อ๋อ
ม
อ่ะย่อไงสั้นๆโอเคไหมโอเคไหมเราจะได้ใช้แฮชแท็กนี้
จริงเหรอแปลว่าอะไร
เออโอเคนะ
เลย
SantaEarth ไปฟูจิแม
เอ่อ่ไป
อะไรปฟก
เดี๋ยวก่อน
ป ฟก
คิดก่อน
อ่ะสตอ
ป
สตอปฟก
รอ
ปฟก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นแฮชแท็กให้เลย
คิดก่อน SantaEarth ไป
อ่ะ
เป็นเป็นเป็น
กฟกฟ
เป็นเป็นเป็น
เป็นเป็นเป็น
ไปกังฟู
เป็น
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 ฟกนี่เอาอะไรดีไปไปฟกโอ้ยเดี๋ยวเก็บไปที่เป็นการบ้านฮะ
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวแปลให้นะครับผม
ก็ยอมยอมมาก็จบแล้วเนี่ยมันหลายรอบแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นแฮชแท็กว่าสตอค่ะปฟก
ไม่ เดี๋ยวเราขึ้นเลยตอนนี้เลย
แปลว่าอะไร พรุ่งนี้เราจะให้ทุกคนไปค้นหากัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้กลับไปคิดเอ้ยแต่วันนี้เสียอาการบ่อยนะเรา
เนี่ยบอกไปสิว่าตอนแทบตายเป็นได้แค่พี่น้อง
เนี่ย
เออ
หรอ
ยิ้มอะไร
เปล่า
ช่วยสิ
ยัง
แทนใจเหรอ
ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
จิ
เออ
จิตแทบตายเป็นได้แค่พี่
อะไร
อะไร
น้อง
เป็นแฟนกันก็บอกไป
อ่ะ
ไม่ครับไม่ไม่ฮะไม่ไม่
ไปคำถามต่อไปดีกว่าฮะ
ครับผม Seven Project ฝากด้วยนะครับ
อ่ะ ให้ ให้ฝากโปรเจกต์
แน่
อ่าโอเค
รอคำถามนี้มาตลอด
ใช่ไหมเออ
นี่ โอเคครับฝาก Seven Project งานผลงานล่าสุดของพวกเราด้วยนะครับกำลังจะถ่ายทำนะฮะ
ครับผม ครับ
รับรองว่า ฟินแน่นอน
สนุกแน่นอนครับผมมีเจ็ดตอนนะครับผม
สนุกแน่นอนครับ ใช่ครับตอนตอนของพวกเราชื่อว่า
Would you
Would You Be My Love ครับ
Would you be my love ครับ
ก็ยังมีอีกหกตอนให้ติดตามครับ
แต่เราจะไม่มาจีบกันแบบนี้ในนั้นใช่ไหม
ครับผม ฝากด้วยนะครับอาจจะเอ้ยในไม่ได้ไม่ได้จีบไงแต่ในเรื่องน่ารักนะในเรื่องน่ารัก
นะในเรื่องน่ารัก
ในเรื่องน่ารักไหม
ในเรื่องกับชีวิตจริงอันไหน
อันไหน
น่ารักดี
น่ารักกว่ากัน
ชีวิตจริงน่ารักกว่า
อ่
เอ๊ะ
เอ
าแต่ชีวิตจริงน่ารักกว่าชีวิตจริงน่ารักกว่า
้ย ชีวิตจริงน่ารัก
แล้วเรา
ด้วยตัว
กว่า
คิดว่าเราคิดว่าในซีนที่เราจะเล่นกับชีวิตจริงอันไหนมีเหมือนกันบ้าง
นิสัยตัวละคร
ให้เรา spoil สิ
เหมือนเหรอคิดกันนะความจริง character มีความ
เหมือนทุกฉาก
เหมือนตอนที่จบแล้วเป็นแฟนกัน
เราเอาชีวิต
เดี๋ยวรอไปรอดูต้องรอดู
ต้องรอดู
เหมือนตอนจบที่เป็นแฟน
ดู
เป็นแฟนกัน
กัน
ชัวร์
ต้องรอดู
ต้องไม่บอกไม่ spoil
หักมุมยิ่งกว่าทางโค้งแม่ฮ่องสอนบอกเลย
หักมุมคือรักกันตั้งแต่ต้น
หักมุมคือรักเริ่มมารักเลยไม่ใช่
ไม่ใช่
เริ่มมาโอเครักเลยให้ฝากดูด้วยนะคะ
แล้วก็รักต่อไป
รักไปนานๆนะครับ
เอ้ยบอก
บอกข้าง
บอกใครเหรอ
เขาบอกเรา
บอกคนในกล้องครับผมอะไรเราอ่ะโอเค
คนในกล้องก็คือเขานะ
บอก
คนในกล้องก็คือเขา
อ๋อในกล้องคนผู้ชมทางบ้านครับผม
ผู้ชมทางบ้านฮะ
ครับผมเนี่ยเนี่ย
ช่วยกันขยี้อ่ะช่วยกันขยี้อ่ะ
เนี่ย เนี่ย ขยี้อ่ะขยี้แบบบท
อะไรยังไม่ทำอะไรเลยอี
เย้ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ